สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับล่าสุด พ่อวีระพงษ์วงศิลป์ออกมาไลฟ์แล้วก็เปิดเผยว่ามีนายทุนใหญ่แถวขอนแก่นพร้อมลงทุนในการตั้งวงหมอลำแล้วก็ confirm อย่าง 100% กับทุนไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทโอ้โหบอกเลยว่า100 ล้านบาทไม่ใช่เม็ดเงินธรรมดา แล้วนายทุนคนนี้ ก็จะให้พ่อวีเนี่ย ลักษณะเหมือนกับเข้ามาดูแล ในส่วนของศิลปินในส่วนของ ต่างๆสคริปต์อะไรต่างๆแม้แต่การตั้งชื่อก็พ่อวีก็เป็นคนตั้งชื่อเองอันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นชื่ออะไรดังนั้นลองมาฟังจากปากพ่อวีเองเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ
Check one check
<coughs> ตอนนี้ คือ พ่อวีเนี่ย
check check check
นะครับคิดซื้อคณะ
ทดสอบ
หมอลำเรื่องต่อก่อน ทำนองขอนแก่นนะครับ คิดลำเรื่อง ต่อกรทำนองขอนแก่นที่ไปที่มา
One check ทดสอบเช็ค 1 2 3 4 5 เสียงทดสอบจากเวทีทำการแสดงหมอลำศิลปินภูไทครับ
พ่อวีก็เลยอยากบอกสู่ฟังว่า เงินมีเงินเป็นร้อยล้าน ครับ ที่จะ ทำวงหมอลำ
check one check ทดสอบ check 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 one check hello one check check
อีก คณะหนึ่ง นะครับพี่ น้อง ตอนนี้กำลังสิรวบรวมศิลปิน
one check hello one check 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 check
นะครับ รวบรวมศิลปินรับสมัครศิลปิน
one check hello one check
แล้ว กำลังจะเริ่มตัดชุด นะครับกำลังจะเริ่มตัดชุดแดนเซอร์ นะครับแล้วก็จะเริ่มจะทำเวที นะครับเริ่มเซตเวทีแล้วก็เริ่มเซตตัดชุดออกแบบเวทีว่าเซตแบบไหนแบบไหนแบบไหนเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นบอกสู่พี่น้องฟังว่าห้วยพอวีเสียหมอลำอีกบอก นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในการดูแลของพ่อ แต่ว่าบ่เป็นตัวพ่อเฮ็ดคณะกระซ้ำพ่อเฮ็ดคณะตอนนี้กำลังหาซื้อที่นะครับซื้อที่อยู่ที่ระหว่างชุมแพมาขอนแก่น นะครับติดถนนใหญ่ อยากได้6 ไร่ ขึ้นไป อยาก ได้ 6 ไร่ขึ้นไป
Check one check
จากชุมแพมาขอนแก่นนะครับ ติดถนนใหญ่
Check one check hello one check check
เสียงดังเกินพี่แน่
ทดสอบ ทดสอบสัญญาณไม
แล้วก็ ยุคฟังไหนกับบลู
โครโฟนของคุณพ่อครับเช็ค1
ได้เบิร์ด
2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ
<coughs> ฟังทั้งนั้นก็ได้ฟังทั้งนี้ก็ได้ ฟังไปชุมแพฟังแม่
check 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 one check hello one check
ขอนแก่นนี่ก็ได้ นะครับอยากได้ทีมมองนี่เพื่อว่าคนจะไปง่ายมาง่าย นะครับ แล้วจะวงหมอลำคณะนี้จะตั้งอยู่นี่ตอนนี้กำลังหาที <coughs> กำลังหาที่
เช็คเช็ค one check ฮัลโหล one check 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 ฮัลโหล
แล้ว ตอนนี้ วางโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว
เช็ค1 2 3 4ฮัลโหลเช็คเช็ค
เวที
one
รูปแบบ
ฮัลโหล
ฉากไฟ กะว่างเรียบร้อย
ฮัลโหล
แต่นี่คือจะรับสมัครศิลปินก็มีคนเข้ามาสมัครหลายคนแล้วแต่เราต้อง คัดเกียรติคำว่าศิลปินต้องโมเมนโนเนม
ฮัลโหล
นะครับเรา
เช็คเช็ค
คณะนี้จะเอาเราฟังนะจะเป็นคณะอะไร
ฮัลโหล one check check
จะเอาคนที่มีคุณภาพ
ฮัลโหล
เอิ้นว่ามีคนที่มีชื่อเสียงแล้วมารวมตัวกัน
เช็ค one check ฮัลโหล one check
นะครับ หางเครื่อง3เซต นะครับ3เซต หางเครื่อง3เซต A B C 3เซต
ฮัลโหล
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอา50 50 50หรือว่าจะเอา40 40 40กำลังคุยกันอยู่ทั้งกำลังจะตกลงกันเป็น ของ นะครับ
One check ฮัลโหล one check check
เจ้าของ วิทยาลัย
one three one hey hey ฮัลโหล one
ชุมแพไทยเยอรมัน
ฮัลโหล
G-Tech แล้วก็ ภูเขียว G-Tech แล้วก็
เช็คฮัลโหล one check
อันคอนสาร G-Tech ประมาณนี้ แหละ
hey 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 one check
<coughs> เจ้าของเนี่ย
hey
เจ้าของวิทยาลัยเนี่ย
ฮัลโหล one check ทดสอบ
เป็นลูกไส้พ่อพี่ ลูกหัก
one one two one two
เป็นลูกหัก นะครับ ของพี่บอสนะครับ ศาสตราจารย์ เกรียงไกร ประเสริฐกูลนะครับก็คือเป็นเจ้าของวิทยาลัยก็คือเพิ่นจะลงเอยเรียบร้อยแล้วว่าตั้งคณะเรียบร้อยบัดที่นี่คณะเนี่ยให้พ่อเป็นคนตั้งให้ นอนคิดอยู่2-3 อาทิตย์เกือบเดือนคิดบ่ออกบ่รู้ว่าจะเอาเป็นคณะอย่าง นะครับพี่น้องจำไม่เด้อ เปิดฤดูกาล ปี68 69ตุลา68ครับหรือว่า ปลายกันยา68เปิด นะครับเปิด ทำการแสดงพี่น้องอยากจ้าง นะครับพี่น้องบอทมีมหรสพปี68 69รีบจองเลยนะครับวันสำคัญรีบจองไว้เลยพี่น้องที่ บอท่านมีหมอลำอยากได้หมอลำการันตีว่าหมอลำคณะนี้ใหญ่แน่นอนเครื่องเสียงไฟแสงสีเวทีครบเครื่องเรื่องหมอลำ นะครับครบเครื่องเรื่องหมอลำเป็นนักเจ้าวางสั้นมีเงินอยู่ที่ประมาณทั้งสื่อที่เนี่ย100 ล้าน ครับตัวนี้นะพอถามมาเอ้าเฮ็ดอีติลูกเฮ็ดครับ ต้องการอะไรไหม ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ นะครับและบัดที่นี่ศิลปินกำลังทยอยสมัครเข้าไปหางเครื่องเนี่ยจะเปิดรับช่วงที่ นะครับ <coughs> ปิดฤดูกาลของ6 6 6 6 68เนาะ67 68
67 68ครับเปิดรับ
One check one check hello
ตอนสิ้นฤดูกาล
ใช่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 
67
สวัสดีครับทดสอบเช็ค 1 2 3 4 5 6
ใช่ สิ้นฤดูกาล 67 นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องครับ
over
บานนี้ปุ๊บ
hello water
เขาสิเตรียมตัวว่าเตรียมฟอร์มแบบไหนแบบไหนนั่นคือสิบเฮ็ดสุกเอาเผากินพะนะ จะไม่ทำสุกเอาเผากินจะเตรียมตัวฟอร์มที่แบบ เอาให้พร้อมเลย แสดงออกไปคือเอาให้อยู่เลย นะครับ เอาให้อยู่เลยครับซื้อคณะบานี้ ครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ 80% นะครับ 80% ได้ซื้อคณะเรียบร้อย แต่ว่าเขาต้องไปเคาะกับ ปูก่อน นะครับเพราะพี่นอนคิดอยู่3 อาทิตย์กว่าๆจะคิดออกแต่ว่าลูกไส้เนี่ยมากแล้วนะครับพี่บอสจีเทคชอบแล้ว ชอบซื้อที่พ่อตั้งให้ไม่เอาพระตั้งให้ก็ไม่เอา ใครตั้งให้ก็ไม่เอาให้พ่อวีตั้งให้ นะครับ ให้พ่อวีตั้งให้แล้วก็ซีนี่หมอลำคณะนี้เป็นหมอลำ ที่
Check one two
<coughs> อันนี้บอเป็นขี่คุย ว่าลงทุนนี่
สวัสดีครับ
คือลงทุนจริงๆอ่ะ ไม่ได้หวั่นกับเขาว่าชุดแดน จะหมดเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยว นะครับแล้วก็เวทีไฟแสงสีไม่ได้เกี่ยวนักแสดงค่าตัวเท่าไหร่ไม่เกี่ยว นะครับ
ทดสอบ one two test test check one two
ขอแต่เขาจะเอาคุณภาพเลย เอาคุณภาพ
two ทดสอบ3 4 one two two
ดัง มีชื่อเสียงในวงการหมอลำภาคอีสานและ นิสัยดี ประมาณนี้ นิสัยดี เป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ว่าจังสัน
two
อันนี้นะพี่น้องเด้อผู้ใดจะไปสมัครก็รีบไปสมัครเลยนะครับที่วิทยาลัยไทยเยอรมันชุมแพจีเทคนะครับรีบไปสมัครได้เลย ต <coughs> อนนี้เพิ่นเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วว่าต้องมีคุณภาพนะครับ กับเคาะกันละค่ะคือทำสัญญาเลย เริ่มทำสัญญาเลยนะครับพี่น้องเริ่มทำสัญญาลงตัวไว้เลย แล้วกาชุดเต้น ก็จะเริ่มตัดเมษาใช่ไหมพี่อยู่ ชุดเต้นก็จะเริ่มตัดเมษาพอแล้วว่าคือว่าตัดเริ่มตัดลูกแต่ เพิ่นไปดูดวงนั่นน่ะพระอาจารย์บอกว่า บ่อยากให้ตัดช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็น เมษาปลายเมษานี่คือบรรเลงได้เลย จะทำอะไรก็ทำได้เลย เพิ่นเสือทั้งนี้ เพิ่นเสือทั้งสิ้นสุขสิ้นเสียเพิ่นเสือทั้ง ที่เพิ่นเสือถือเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมีหมอลำอีกคณะหนึ่งคณะนี้ลงทุนหลายมหาศาลดี จนพ่อบอกว่าอุ้ยล่ะบเบิดปานันดอกลูกบเบิดปานันดอกผมเลยบอกสิเลยบเบิดปานันดอกล่ะคืออยู่ในความควบคุมของพ่อวี อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อครับอันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับเปิด ฤดูกาลปี68 69ฤดูกาลนี้จะมีหมอลำวงใหญ่ นะครับในภาคอีสานแน่นอน1,000,000%
แบบนี้นะครับดุเดือดอย่างแน่นอนสำหรับวงการหมอลำ ธุรกิจหมอลำช่วงนี้บอกเลยว่ากระแสมาดีแล้วก็มีการเปิดตลาดใหม่ๆทั้งภาคเหนือ แล้วก็ในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานแอดมินเดาเลยว่าต่อไปเนี่ยโรงงานเนี่ยแต่ละโรงงานเวลาฉลองสงกรานต์ฉลองปีใหม่อาจจะจ้างหมอลำเข้าไปเป็นในงานฉลองตั้งโต๊ะจีนแล้วก็จ้างหมอลำเหมือนกับปีนี้เห็นหลายๆบริษัทหลายๆสถานที่ที่จ้างวงคณะหมอลำ แล้วก็งานทุกงานส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็พยายามที่จะ แสวงหาหมอลำวงใหญ่ๆไปเฉลิมฉลองก็เป็นอีกหนึ่งปีทองของวงการหมอลำที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างขึ้น แต่การปรับตัวการแข่งขันสูงขึ้นดังนั้นวงไหนที่ไม่เจ๋งจริงผลงานไม่ดีอันนี้ก็น่าเป็นห่วง ซึ่งปีหน้าบอสโจกับเฮียหน่อยก็จะตั้งอีกหนึ่งวงเหมือนกันในระดับกลาง 220,000 ส่วนพ่อวีนะครับวงนี้ก็บอกเลยว่าจะเป็นวงใหญ่แล้วก็ทุนหนาอันนี้ก็ต้องมารอดู นะครับเมื่อถึงคานั้นใน ฤดูกาลปี 68 นะครับก็จะเริ่มช่วงปลายปี 67 ดังนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันพ่อวีก็ฝากข่าวสารนี้ประชาสัมพันธ์ไปถึงแฟนคลับหมอลำแล้วก็เจ้าภาพ แล้วก็ตัวศิลปินท่านไหนที่อยากจะสมัครกับวงใหม่ของพ่อวีโดยเจ้าของที่อยู่ขอนแก่นก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับหากมีข่าวสารข้อมูลใหม่ๆแอดมินก็จะนำมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ